ตุนมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่ Website หรือใน Line เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากระพอยได้เลย ตูมตามช็อป ร้านขายไอดีดองโลราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Blue Hug ไคหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ราคาเริ่มต้นที่ 10 บาทเท่านั้น ร้านขายดีดองโลต้องตูมตามช็อปนะครับผม UG Phone บริการคาโฟนราคาถูกเพียงวันละ 8 บาทเท่านั้น สามารถใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android หรือจะเข้าใช้งานผ่าน Website ugphone.com ได้เช่นกันนะครับผม โหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิป รับส่วนลดฟรีไปเลยครับผม 35 บาท บอทเกม 24 ชั่วโมงต้องที่ UG Phone สวัสดีชาว Cabal Infinity Combo ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องคุณควรจะเล่นอาชีพไหนดีนะครับสำหรับมือใหม่แอดจะขอพูดอย่างนี้ก่อนนะครับหนึ่งก็คือเราไม่รู้ว่า item shop จะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้แอดขอพูดในแง่ที่ว่ามันเริ่มมาจากศูนย์ไม่มีของแจกสักชิ้นขอพูดในรายละเอียดแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ ว่าตัวไหนมันจะเป็นยังไงเนาะอ่ะทีนี้นะครับแอดจะขอไล่จากตัวที่เริ่มต้นได้ง่ายที่สุดจนไปเริ่มต้นได้ยากที่สุดนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมเรามาดูกันที่อาชีพแรกครับที่เริ่มต้นได้ง่ายที่สุด FORCE SHIELDER นะครับผม FORCE SHIELDER หรือว่าดาบโล่ของเราเนี่ยมันเป็นอาชีพสายแท้งนะครับผม damage เบื้องต้นเนี่ยอาจจะน้อยที่สุดในบรรดาทุกอาชีพก็จริงครับ แต่ว่าความอึดของ FORCE SHIELDER เนี่ยมาทำให้ผ่านคอนเทนต์ง่ายนะครับ ง่ายยังไงในช่วงคอนเทนต์แรกๆนะครับผมในช่วงที่เรากำลังทำของเนี่ยอย่างเช่น roadmap ที่ออกมาคือ patch 160ไอ้พูดง่ายๆเลย ของที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นของที่เราจะต้องฟาร์มดันดันหนึ่งที่เรียกว่าแจเขียว มีแค่ 2 อาชีพครับที่จบไวที่สุดคือ FORCE SHIELDER นะครับกับ GLADIATOR เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ FORCE SHIELDER ครับในช่วงของต้นเกม ตัวละครตัวนี้ดีที่สุดสำหรับมือใหม่ อาชีพที่ 2 GLADIATOR ครับมันเป็นคลาสที่ทำได้ทุกอย่างอะทุกคนมันเป็น carry ที่มีตั้งแต่ skill CC ด้วยตัวเอง ตั้งแต่มี skill อมตะด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแทบจะไม่ต้องพึ่งอาชีพเพื่อนเลย นี่คือ Gladiator ครับ แต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งของ Gladiator เนี่ยมันจะเป็นจะต้องใช้ฟาทัน3นะครับ ซึ่งแอดบอกเลยว่าถ้าให้ craft เองนะครับ มันจะเป็นต้องใช้สิ่งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Stone Cone Stone Cone ต้นเกมเนี่ยแอดบอกเลยว่า ยากมากนะครับที่จะหามาได้ยกเว้นว่าคุณจะเป็นคนเติมสักหน่อย ถ้าคุณเป็นคนเติมสักหน่อย อันนั้นไม่มีปัญหาแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าคุณสายฟรีเนี่ยยากมากนะครับที่จะทำฟาทัน3แต่ว่าก็คือเป็นหนึ่งในอาชีพที่เริ่มเล่นง่ายเหมือนกัน นะครับ สำหรับสายงบน้อยเนี่ยแนะนำตัวนี้เลยนะ Gladiator นะครับผมทีนี้เราไปต่อกันที่อาชีพที่3 Force Gunner นะครับ จริงๆแล้วค่อนข้างที่จะแบบ เล่นง่ายเลยนะครับ เพราะว่า skill มันเข้าใจไม่ยาก แล้วก็ skill ทั้งหมดที่ Force Gun ใช้เนี่ย มันเอามาวางได้ในหน้าเดียวเลยครับ skill มันน้อยมาก Force Gun เนี่ยเป็นอาชีพที่คุณอาจจะต้องมี item ระดับหนึ่งนะครับคำว่า item ระดับหนึ่งคือ item ระดับไหน มันคือ item ประมาณบวก15 Force Gun เนี่ยแอดพูดถึงในประมาณว่าถ้าคุณมีชุดเช่าใส่นะครับ สมมุติว่าเขาเอาชุดเช่าเข้ามาขายนะครับ ถ้าคุณมีชุดเช่าใส่ มันจะเป็นตัวละครที่ฟาร์มดันได้ไวที่สุด นะครับ ถามว่าทำไม Battle Mode 3 จะมีความสามารถในการเคลื่อนที่ที่สูง โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องขึ้นมอเตอร์ไซค์เกมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นอาชีพอื่นที่ไม่ใช่ Force Gun นะครับ มันจะขึ้นลงมอเตอร์ไซค์บ่อยมากครับ มันจะต้องขึ้นมอเตอร์ไซค์เพื่อไปวิ่งรับ quest ตรงนี้นะครับ เดินไปอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ยิงมอนสักกลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ กด quest ตรงนี้ แล้วก็ตีบอส Force Gun ไม่มีปัญหาเรื่องตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณฟาร์มดันในระดับที่แบบเยอะๆนะ ประมาณสัก 80 รอบอะไรพวกเนี้ย Force Gunner คือตัวละครที่ตอบโจทย์ที่สุดแล้ว อีกอย่างหนึ่งความสามารถของ Force Gun เนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้นเกมหรือว่า late game เนี่ยถือว่าโหดทั้งคู่ มันเป็นตัวละครที่ trigger อย่างเดียว มีของ จบ อาชีพที่4 Blader ไม่อยากให้เป็นตัวเริ่มตัวแรกนะครับ เหตุผลก็คือ Blader นะครับ แขนสั้นนะครับ แอดพูดคำนี้คนเล่นคาบาวเนี่ยน่าจะขำแล้วนะ แต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่นะผมแขนสั้นคืออะไร แขนสั้นก็คือ Blader เนี่ยเป็นตัวที่ตีแคบครับ area ในการตีของ Blader เนี่ยค่อนข้างแบบ ใกล้มากนะครับมันเลยทำให้ Blader เก็บเลเวลช้า ในช่วงแรกเนี่ยสิ่งที่เราโฟกัสคือการเก็บเลเวลและการเคลียร์มอนหมู่นะครับ อันนี้แอดพูดจริงๆนะมันคือการเก็บเลเวลและการเคลียร์มอนหมู่ Blader เนี่ยจะเริ่มไปเก่งหลังจากที่ขึ้น Overlord นะผม เพราะว่าช่วงเลเวล Overlord ครับหรือก็คือคุณเกิน 200 ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นจะต้องฟาร์ม dungeon ปกติค่อนข้างสูงละ แต่ในช่วงนี้เนี่ยมันไม่ได้สูงขนาดนั้น ลงดันปกติง่ายนะครับ แต่ถ้าลงดันเวลเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ นี่คือตัวละครของ Blader นะครับ Warrior นะครับ หลายๆคนดูช่องแอดมานะฮะสงสัยแล้วพี่ทำไม Warrior มันอยู่สูงจังเลย ช่วงต้นเกมไปจนถึงกลางเกมเนี่ย Warrior เป็นตัวละครที่ดี นะครับ บอกเลยว่าเวลง่าย ลงดันไม่ยากนะครับผม เพราะอะไร Warrior เนี่ยเป็นตัวละครที่มีหน้าแดงนะครับ ทุกคนน่าจะรู้ว่า skill damage ของ Warrior เนี่ยทำให้ตัวเองบางเยอะมากนะครับ แต่ในช่วงต้นเกมเนี่ย buff หมีนะครับที่เพิ่ม reduction อ่ะมันเอาอยู่ มันไม่ใช่ดัน late game นะครับผม ถ้าดัน late game อะ reduce 800เนี่ยยังไงก็ปิวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ย Warrior เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นไม่ยากหรอกครับ อาจจะเล่นง่ายกว่า Blade ในแง่ของการเก็บเลเวลด้วยซ้ำแต่ที่แอดให้อยู่ในระดับที่ต่ำกว่า Blade เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเวลาที่คุณไปฟาร์มดันจริงๆนะครับ อย่างเช่นในดันช่วงแรกที่เราจะเจอกันใน patch 160เนี่ยน่าจะเป็นบอลส้มนะครับ นี่เป็นหนึ่งในดันที่มันควรจะต้องฟาร์มอยู่แล้วในช่วงแรกนะครับตัวของ Blade มันจะ easy กว่ามากๆ แต่ก็คือแน่นอนครับ War มันเท่ในช่วงต้นเกมนี่ถ้าใครอยากได้ความเท่นะครับเล่น War ไปยาวๆได้เลยWar เนี่ยมันจะเริ่มไปอ่อนช่วง late game นะครับเพราะว่า skill ป้องกันตัวของ War เนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ monster คือมันเก่งมากๆครับมันเลยทำให้ War เนี่ยมันยืนยากหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าลงดันเป็นปาร์ตี้ War ไม่มีปัญหานะทุกคนเพราะว่า War ไม่ใช่เป็นคนยืนแทงอยู่แล้ว Force Blade ครับผม Force Blade เนี่ย เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่แอดมองว่า skill มันเยอะมากๆ แล้วก็ความเข้าใจในการใช้งาน skill อ่ะคุณต้องมีค่อนข้างที่จะสูง นะครับ เพราะว่าตัวของ Force Blade อ่ะไม่ว่าคุณจะออก skill อะไรก็ตามส่วนใหญ่แล้วขึ้นอยู่กับดาบธาตุ นะครับ ตัวของดาบธาตุนี่สำคัญมากเลยนะ เวลาที่คุณจะกดท่าอะไรก็ตาม มันทำอะไรคนเดียวยากอ่ะ มันอาจจะไม่มีปัญหาช่วงต้นเกมครับ แต่หลังจากนั้นตัวของ FB จะเริ่มมีปัญหา ในการลง dungeon เรื่อยๆ ถ้าโซโล่นะ วงเล็บถ้าโซโล่นะครับ แต่ถ้าลงเป็นกลุ่ม FB คือตัวละครที่หลายๆ คนอยากจะพาไปด้วย เพราะว่ามันมี debuff ค่อนข้างแรงทำให้บอสมันบางได้นะครับ ที่เหลืออีก 3 อาชีพ อันนี้บอกเลยว่าอีก 3 อาชีพที่เหลือเนี่ยตัดสินใจยากมากว่าใครจะอยู่ตำแหน่งอะไร เล่นยากต้นเกมกว่าจะไปเก่งจริงๆ patch Overlord เรียกได้ว่าคือ 3 อาชีพที่ไม่แนะนำให้เล่นในช่วงต้นเกมเลยแล้วกันแอดจะขอเรียนอย่างนี้ อาชีพแรก FA Force Archer นะครับ Force Archer เนี่ย1ถึง130 เก็บเวลไวมากนะครับ ไวที่สุดในบรรดาทุกอาชีพ เพราะว่าตัวของ FA เนี่ย skill lance นะครับหรือ skill ยิงเวทมันออกไวนะครับ ของคนอื่นเนี่ยน่าจะไล่ 1.7 ครับ FA นี่ไล่ 1.5 มันยิงไวครับ มันเก็บ quest ไวมาก แต่หลังจากนั้นตัวของ FA เนี่ยด้วยความที่ถือ Battle Suit นะครับ เกมนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 สูตรครับ Armor Suit Battle Suit แล้วก็ Martial Suit ซึ่งทั้ง 3 อย่างนี้เนี่ยมันจะแยกกันอย่างนี้ครับ Armor เนี่ยถึกมากนะครับผม Battle Suit เนี่ยจะเป็นออกแนวแนวกลางๆ แต่เน้นไปทางค่าบล็อกนะครับ ส่วน Martial เนี่ยจะเน้นไปทางค่าบล็อกซะเยอะเลยพลังป้องกันต่ำนะครับ ซึ่ง FA เนี่ยออกแบบมาให้เล่นกับค่าหลบนะครับผม ค่าหลบ Defense Rate นั่นแหละทุกคน หรือที่เราเรียกกันว่าค่าบล็อกนั่นแหละ หรือว่า Def Rate ที่พวกคุณเข้าใจกัน นะครับ ซึ่ง FA เนี่ยในช่วงแรก stack มันไม่พอครับ ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยหลบได้พลิ้วขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าคุณเอาชุดไปทำหลบหมดนะครับ damage ตกแน่นอนFA เนี่ยอาจจะไถบอสไวก็จริงนะครับ เพราะว่า Battle Mode 2เนี่ยความสามารถทำได้คล้ายๆกับ Blader นะครับ แต่ปัญหาของต้นเกมเนี่ยก็คือคุณต้องเวลให้ได้ก่อน ถ้าคุณเวลไม่ได้ มันจะลงดันที่สูงไปกว่านี้ไม่ได้1ถึง160 ยังไม่มีปัญหา แต่ patch หลังจากนั้นการที่คุณจะไปต่อยอดจนถึง 200 ได้เนี่ย FA เหนื่อยมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่พึ่งการบด map ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่สามารถที่จะเข้าไปเวลในแจเขียวแบบอาชีพอื่นๆได้มันเหนื่อยเกินไป อันนี้แอดขอใช้คำพูดอย่างนี้เลย Dark Mage อาชีพนี้เนี่ยเอาตรงๆเลยนะครับ มันคือลูกผสมระหว่างตัวของ Force Blade นะครับกับตัวของ Blader อะไรประมาณนั้น จุดเด่นของ Dark Mage หลักๆเนี่ยมันอยู่ใน Nation War ว่า Dark Mage มันมี skill ในการสู้กับคนที่สูงมากนะครับ สู้กับมอนได้นะครับผมทุกคน แล้วก็ถ้าสู้กับมอนเนี่ยจะอยู่ในฐานะตัว sup carry นะครับ หรือก็คือเป็นตัวที่ debuff ได้แล้วก็ตีได้นะครับ ประมาณนั้นคล้ายๆกับ FB ครับ แต่ว่าเป็นตัวระยะไกล ซึ่งแน่นอนว่าแลกมากับความบางที่บางกว่า FB เยอะนะครับ แถมหลบไม่ค่อยได้ด้วยนะ Battle Mode 3เนี่ยออกแบบมาให้ตีค่อนข้างประชิดตัวนะครับ มันจะไม่เหมือนกับ Battle Mode 2 ที่แบบว่าตีระยะไกลเลย Bat 3เนี่ยมันออกแบบมาตีค่อนข้างประชิดตัวครับ ถึงจะมีเด้งเลือดแต่ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ เพราะนั้นเนี่ยตัวของ DM เนี่ย คุณอาจจะต้องมีของสักนิดหนึ่งถ้าคุณอยากจะเล่นจริงๆนะครับ แล้วมันจะเริ่มเล่นได้ง่าย เพราะว่ามันจะอารมณ์คล้ายๆกับ FA ครับ แต่ว่าตัวของ Dark Mage มันจะเกิดง่ายกว่า ถ้าเกิดว่าเราพูดกันในถึงเรื่องของการเก็บเลเวลอะ FA อะมันต้องพึ่ง stack ครับ มันก็เลยต้องไปหลัง 200 อะไรเงี้ย stack มันถึงจะเริ่มมีค่าหลบมันถึงจะเริ่มมี แต่ว่าตัวของ Dark Mage เนี่ย ขอแค่คุณมีของสักหน่อยอย่างเช่นใส่บวก 15 ทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยประดับบวก 10 อะไรอย่างเงี้ย มันจะเริ่มแล้วครับ มันจะเริ่มที่จะเวลเองได้แล้ว ไอ้ที่พูดมานี่ต้นเกมเนี่ยหมดไม่ต่ำกว่า 2-3 หมื่นนะฮะ Wizard น่าจะเป็นอาชีพในฝันใครหลาย ๆ คน ข้อดีก็คือตีโคตรแรงเลยนะครับ มันตีแรงก็จริงครับ แต่แอดบอกเลยว่าวีอ่ะตีไม่ค่อยโดนเหมือนกันนะครับ อาจจะไม่ได้หนักเท่ากับ Warrior Warrior เนี่ยคุณอาจจะเห็นว่ามันตีแรงมากๆนะ แต่มาตีมิดบ่อยนะครับ ตัวของวีเองก็เป็นอย่างนั้น อาจจะไม่ได้เท่ากับ Warrior ครับ แต่ก็คือค่อนข้างจะตีมิดอยู่เหมือนกันในอาชีพหลาย ๆ อาชีพที่เล่นมานะครับ วิเนี่ยก็ตีว่าวบ่อยนะครับผม มี damage แต่ตีว่าวครับก็ค่อนข้างหนักแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำให้มันเกิดได้ นี่คือหนึ่งในอาชีพที่โหดที่สุดในเกมคำว่าวิจะเก่งได้หรือเปล่าเนี่ย มันใช้ item ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น stat ที่สูงมากๆจริง ๆ มันถึงจะเกิดนะครับ แอดพูดเลยว่าคำว่าหมื่นสองหมื่นไม่มีทางอยู่สำหรับตัวละคร Wizard เอาเป็นว่าหลักแสนถึงแล้วกันนะครับสำหรับตัวละครของ Wizard ถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยลองไล่ดูในช่องก็ได้นะครับผมว่า Wizard เนี่ยมันเป็นยังไงกว่าคุณจะลงแจเขียว6 wave ได้เนี่ยใช้ของระดับไหน คุณเอาของระดับตรงนั้นน่ะมาคิดกันดูนะครับ ว่าต้นเกมถ้าคุณใช้ของระดับนั้นน่ะมันจะต้องลงทุนเท่าไหร่ครับ ถึงจะลงแจเขียว6 wave ได้ เอาประมาณนี้แล้วกัน จุดเด่นๆเลยก็คือมันเป็นอาชีพ late game ครับ ที่เกิดแล้วเกิดเลยนะ เกิดแล้วคือเก่งเลยนะครับผม แต่ ต้นเกมครับ ไม่มีของครับ มันเล่นเหนื่อยมากนะครับผมอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่ค่อยเชียร์เล่นเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอาชีพที่แนะนำเล่นไปทั้งหมดนะครับแน่นอนว่าถ้าใครรีบนะครับผมใครรีบใครอยากจะรู้ patch ก่อนในช่องแอดนะครับคุณเห็นทั้งหมดเนี่ยพันกว่าคลิปเนาะคลิปคาบาวเนี่ยล่อไปแล้วสัก 80% นะครับผม 80% ของช่องมีทุกอย่างที่คุณควรจะรู้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นต้นเกมกลางเกม late game มีทุกอย่างสิ่งที่คุณควรจะรู้และสิ่งที่คุณจะเจอเป็นลำดับถัดไป นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้ารีบนะครับไม่อยากรอคลิปใหม่ ไปดูกันก่อนได้เลยโอเคครับก็วันนี้นะครับผมขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมเป็นแรงใจให้มากเลยครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกมคาบาวนะครับผมเดี๋ยวตุ่นมากับพอยต์เนี่ยก็น่าจะรับอีกเร็วๆนี้นะครับผมเดี๋ยวแอดจะไปถามให้นะครับแล้วก็ถ้าใครต้องการบอร์ดเกมคาบาวนะครับผม24ชั่วโมงแนะนำ UG Phone ของเราไปด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคครับวันนี้มีเท่านี้นะครับบ๊ายบายทุกคน